นิยามของคำว่า gentleman เนี่ยมันเป็นนิยามที่ ยิ่งใหญ่ ว่าจะทำอย่างไรกับผู้เข้าประกวดชายไทยเนี่ยให้มีความสมบูรณ์ในความที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็มีความเป็นระเบียบวินัยมากๆนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ชาย ครับผมณรงค์ เลิศกิจศิริชื่อเล่นชื่อณนะครับเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของ MANHUNT THAILAND 2023 ปีนี้ครับ จริงๆก็รู้จักคุณกุ้งมานานมากแล้วนะครับได้เห็นคุณกุ้งในเวทีการประกวดบ้างบางครั้งนะครับแต่ก็เรายังไม่ได้เคยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องของการงานจนมาปีนี้ได้จังหวะพอดีที่สุขภาพตัวเองก็ดีขึ้นนะครับกุ้งก็ชวนมาลองทำดู MANHUNT THAILAND ดูว่า พี่ณสนใจไหมก็เราว่างๆอยู่นะครับก็เลยกระโดดเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณกุ้งแล้วก็บังเอิญอีกนั่นนะครับว่าคุณกุ้งก็ได้มีชวนพี่ตีแมทชิ่งซึ่งเป็นมือหนึ่งในด้าน production ของการประกวดก็เข้ามาร่วมด้วยก็เลยกลายเป็นการกลับมาของเราทั้งคู่กับเวทีคุณกุ้งครับ คือเราก็มีการคิดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับว่าเราจะสร้างสรรค์ ออกมาอย่างไรให้คนทั้งโลกหรือคนในประเทศไทยเห็นว่าสุภาพบุรุษชายไทยเนี่ยมีความสามารถมีหลาย ๆ อย่างอย่างไรได้บ้างเราก็จะมีคอร์สที่เรียกว่าเข้ามาฝึกระเบียบวินัยของความเป็นผู้ชายไทยแล้วก็ส่งระเบียบวินัยนี้ให้ออกไปสู่สากลด้วยว่าชายไทยเนี่ยมีความเก่งกาจขนาดไหนก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราสร้างประวัติการณ์ใหม่ ๆ เกิดขึ้นในวงการประกวดผู้ชายนะครับ เราไม่ได้สเปคลงไปว่าเราต้องการแบบไหนจะต้องการแบบหุ่นล่ำมีซิกแพคหรืออะไรไม่จำเป็นนะครับสุภาพบุรุษเกาหลีสไตล์เกาหลีสไตล์โอปป้าหรือสไตล์อะไรก็ได้นะครับเอาแน่นอนการประกวดก็ต้องเน้นเรื่องของหน้าตารูปร่างอะไรเนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ลึกๆเนี่ยเราก็อยากได้ผู้ชายที่มีความเป็นระเบียบวินัยเรามีการคอร์สเรามีคอร์สที่อบรมมีการทำ grooming ใครไปได้ถึงฝั่งที่สุดใครมีความอึดความอดทนที่จะสามารถเดินทางต่อไปกับเราได้อันนั้นแหละครับคือสุภาพบุรุษชายไทยครับ ก็จริงๆด่านแรกก็คงเรื่องหน้าตาที่สมัครเข้ามานะครับ อย่างว่าครับไม่ว่าประกวดผู้ชายผู้หญิงเนี่ยการสมัครเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรู้ตัวตนได้นอกจากว่าเราจะเข้าการเก็บตัวนะครับซึ่งเราก็มีวางมาตรการการเก็บตัวไว้พอสมควรแล้วก็สามารถจะดูว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงจริงๆผู้เข้าสมัครตอนนี้เข้ามาก็เยอะเหมือนกันแล้วนะครับก็เท่าที่เห็นก็ เลือกไม่ถูกว่าคนไหนเป็นคนไหนแต่ก็คงต้องมานั่งคุยกันอีกว่า มี mindset ยังไงอบรมกับเราเนี่ยไปไหวไหมซึ่งก็เรียกได้ว่าทรหดพอสมควร ความเป็นเจน t l e แมนก็คือมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับ อันที่สองคือมีความระเบียบวินัย 3 ก็ต้องมีความที่อดทนแล้วก็ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งผู้ชายไทยก็จะมีหลากหลายแบบมาก ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะดึงศักยภาพของ คนคนนั้นออกมาให้ได้นะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษชายไทย มีระเบียบวินัย ไม่จำเป็นต้องมีซิกแพคซิกเพิกอะไรหรอกครับ ก็เข้ามาประกวดนะครับ แล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา เราก็จะเห็นว่าเรามีการทำอะไรกันบ้างนะครับ ที่สำคัญคือผู้ชนะการประกวดจะได้รับรางวัล 1 ล้านบาทนะครับ